لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله لقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال جل جلاله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال جل شعنه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย พึงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด และพึงเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในทุกๆการกระทำ และทุกเวลา และให้เรา พกความยำเกรง ให้ติดตัวกับเราไปทุกที่ ไม่ว่าเราจะทำอะไร จงกลัวต่อการละเมิด ต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วัตตะกุลลอฮะอินนัลลอฮะชะดีดุลอิกาบ พึงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด เพราะว่าการลงโทษของพระองค์นั้น เจ็บปวดและรุนแรง พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราอยู่ในยุคสุดท้าย ในยุคที่ สิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเรา ถึง เครื่องหมาย ของ การใกล้เข้ามาของวันกิยามะห์ บรรดาเครื่องหมายเล็กๆของวันกิยามะห์นั้น แทบจะทุกอย่างเกิดขึ้นหมดแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือ ตะกอรุบุลอัสวาก สถานที่ทำมาค้าขายหรือว่าตลาด จะมีมากมาย หรืออยู่ใกล้ชิดกัน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ผู้อาวุโส น่าจะเห็นภาพ เมื่อก่อน ถ้าหากว่าต้องการทำการค้าอะไรก็แล้วแต่ ต้องเดินทางไกล อยาก ซื้อขายอะไรก็แล้วแต่ อาจจะต้องเดินทางเป็นวัน หรือเป็นสัปดาห์ แต่ปัจจุบัน การจับจ่ายใช้สอย อยู่ไม่ไกล เผลอๆอยู่หน้าบ้านด้วยซ้ำ ยิ่งมากกว่านั้น ปัจจุบันแม้แต่อยู่ในห้องนอน เราก็สามารถไปได้มากกว่า10ตลาด หรือมากกว่านั้นอีก นั่นเป็นหนึ่งในสัญญาณ ของ วันเกียรมะห์ ในขณะที่ตลาด หรือว่าสถานที่ทำมาค้าขายมีมากมาย ผู้คนก็ตื่นตัว คิดหาวิธีคิดหากลเม็ด ในการ แสวงหาทรัพย์สิน ในการแสวงหาร่ำรวย ไม่เว้นแม้แต่มุสลิม ซึ่งสิ่งเหล่านั้น ไม่ได้เป็นสิ่งต้องห้าม กลับกันยังเป็นสิ่งที่อิสลามส่งเสริม เหมือนในหะดีษหนึ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าให้ฟัง ถึง ท่านนบีคนหนึ่ง นั่นก็คือนบีอายุบ อะลัยฮิสสลาม ครั้งที่ท่าน อาบน้ำอยู่ ปรากฏว่ามี ตั๊กแตนที่ทำจากทองคำ ตกลงมาต่อหน้าท่าน ท่านก็หยิบมันขึ้นมา แล้วเก็บไว้ในเสื้อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยถาม คำถามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เป็นการตำหนิ แต่ถามด้วยความเอ็นดู อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงถามว่า ไม่ใช่ว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ให้กับเจ้า มันทำให้เจ้ารวยแล้วเหรอ สิ่งที่อัลลอฮ์ให้ ยังไม่รวยพออีกเหรอนะถึงต้องเก็บตั๊กแตนที่ทำจากทองคำไปอีก แล้วก็คำตอบของท่านนบีอายุบนะเป็นการยอมรับ ว่าความร่ำรวยที่ท่านมีเพราะนบีอายุบเป็นหนึ่งในนบีที่มีความร่ำรวย ท่านยอมรับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าความร่ำรวยทั้งหลายที่ฉันมี มาจากพระองค์ท่านตอบว่าบาลาหาไม่ได้ นะพระองค์ทำให้ฉันรวยแล้ว แต่ คำตอบนั้นที่ฉันต้องหยิบทองคำตั๊กแตนที่ทำจากทองคำนั้นขึ้นมา นั่นก็เพราะว่าท่านบอกว่า ลากินาบีอัมบารอกะติก เพราะฉันไม่รู้สึกพอ ต่อความโปรดปรานของพระองค์ ต่อความจำเริญที่พระองค์ให้ ฉันไม่รู้สึกพอ หากพระองค์ให้อีกฉันก็จะคว้ามันไว้อีก ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ทุกวันนี้เราจะเห็นบางคน อาจจะกลายเป็นคนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ถ้าหากว่าเราเห็นช่องทางใดก็แล้วแต่ ที่สามารถทำให้เราได้ในสิ่งที่ดีในดุนยาได้ที่สามารถทำให้เรา ได้ความจำเริญของดุนยา ก็คว้ามันไว้ นั่นเป็นสิ่งที่ ผู้ศรัทธาควรจะปฏิบัติ เพราะการทำอย่างนั้น เป็นสุนนะห์ของบรรดารอซูล การที่เราไขว่คว้าสิ่งที่ดีในดุนยา บรรดารอซูลก็ทำอย่างนั้น การที่เราออกไปหาทรัพย์สิน ออกไปแสวงหาความจำเริญในดุนยา มันไม่ได้ทำให้เรา ได้ดุนยาอย่างเดียว แต่มันยังเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ผลบุญในวันอาคิเราะห์ด้วย เพราะบรรดารอซูลก็ออกไปทำมาหากิน นะออกไปหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองให้กับครอบครัว ฉะนั้น ยามใดก็แล้วแต่ ที่เรามี ลู่ทางมีกลเม็ดมีวิธีในการหาความจำเริญของอัลลอฮ์ มีวิธีในการหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็จงคว้ามันไว้ ถ้าหากว่ามีอีกก็คว้ามันไว้ เพียงแต่ว่า มีธุรกิจหนึ่งที่ไม่อยากให้พี่น้องมองข้าม เป็นธุรกิจที่ กำไร 100% เป็นธุรกิจที่ ไม่มีทางขาดทุนเด็ดขาด ติจาระตันลันตะบูร ธุรกิจที่เราจะไม่มีทางขาดทุนเด็ดขาด นั่นก็คือ การค้าขายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการใช้ตัวของเรา หรือทรัพย์สินของเรา เพื่อแสวงหาความ พอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่ากำไรที่จะได้จากการค้ากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเป็นกำไรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกว่า เจ้าจะพอใจกับสิ่งที่ได้ เราลองดูเถิดนะธุรกิจในดุนยาเราทำอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่เราได้มาเนี่ย เราอาจจะมีความสุข ชั่วขณะหนึ่ง แต่เราพอใจหรือเปล่า เปล่านะมนุษย์ไม่มีทางพอใจกับสิ่งที่เขาได้ในดุนยา ถ้าเขาได้ภูเขาทองลูกหนึ่ง สิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือหาลูกที่สอง ฉะนั้นในดุนยาไม่ว่ามนุษย์จะได้มากแค่ไหน เขาก็จะไม่พอใจ แต่กำไรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้จากการค้าขายกับพระองค์อัลลอฮฺบอกว่า เจ้าจะพอใจ ซุบฮานัลลอฮ์ มันจะมากขนาดไหนจนกระทั่งว่าทุกคนที่ได้รางวัลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะคิดว่า เขาเป็นคนที่ได้มากที่สุดแล้ว เขาจะพอใจในรางวัลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ เราลองคิดดูเถิด เราจะได้มากขนาดไหนถึงจะพอใจ เราคิดไม่ออก นะ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้จากการค้าขายกับพระองค์ ก็คือสวรรค์ของพระองค์ สวรรค์ที่แม้แต่ เราแลกทั้งชีวิตก็แลกไม่ได้ เราทำความดีทั้งชีวิต ก็เอาไปแลกไม่ได้ แต่ด้วยความเอ็นดูความเมตตาของพระองค์ ให้เราทำแค่นิดเดียว แต่จะให้อย่างมหาศาล นะ เมื่อกุรอานกล่าวถึงสวรรค์ กล่าวถึงสวนที่ มีน้ำไหลอยู่ข้างล่าง กล่าวถึงผลไม้ต่างๆฟีฮาฟากิยะตุวะนัคลุวะรุมมาน กล่าวถึงทับทิม กล่าวถึงอินทผลัม เราอาจจะคิดว่าก็อินทผลัม มันจะอร่อยสักขนาดไหนเชียว รุมมาน หรือว่าทับทิมมันจะอร่อยสักขนาดไหนเชียว เราลองคิดดู สวรรค์กับความเป็นจริง สิ่งที่เราจะได้ในสวรรค์กับสิ่งที่อัลลอฮ์บอกในกุรอาน มันเหมือนกันแค่ชื่อ เราลองจินตนาการดู ความสุขอะไรที่เรามีความสุขที่สุด เราลองดูคิดดูว่าภาพอะไรที่เรามองแล้วสวยที่สุด เสียงอะไรที่เราได้ยินแล้วมันเพราะที่สุด สิ่งเหล่านั้นยังเทียบไม่ได้กับสวรรค์ นะเราคิดถึงความสุขที่สุขที่สุดของเรา ตราบใดที่เราคิดถึง สิ่งเหล่านั้น ยังไม่ใช่สวรรค์ เพราะสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่ดวงตาไม่เคยเห็น ภาพอะไรที่เราคิดว่าสวยที่สุดที่เราเคยเห็นมาสวรรค์ยิ่งกว่านั้น ความไพเราะอะไรก็ตามที่เราเคยได้ยินมา สวรรค์ยิ่งกว่านั้น หรือจินตนาการของเราที่เราจินตนาการไปถึงนะต่อให้มันรู้สึกว่ามหัศจรรย์ขนาดไหนก็แล้วแต่แต่สวรรค์ของอัลลอฮ์ยิ่งกว่านั้น ผู้ที่จะได้มันก็คือผู้ที่ ทำธุรกิจกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ เป็นรางวัลที่ กินทั้งชีวิตก็ไม่หมด ไม่ใช่ว่ากินทั้งชีวิตก็ไม่หมด แต่กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะ แล้วก็ความสุข ที่เขาจะได้เขาจะได้ในสิ่งที่เขาปรารถนารางวัลที่อัลลอฮ์เตรียมให้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะละฮุมมายะชาอูนะฟีฮา สิ่งใดก็ตามที่เขาปรารถนา ในเรื่องของความสุข เขาจะได้ในสวรรค์ วะละดัยนามาซีด แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มให้อีก นะเพิ่มให้อีกเพิ่มให้อีก เราจินตนาการไม่ออกว่าความสุขที่มันเพิ่มขึ้นอีกเพิ่มขึ้นอีกเป็นยังไง เพราะนั่นคือสวรรค์สิ่งที่ใจของเราคิดไม่ถึง แต่การจะได้มันมา เราจะต้อง ค้าขายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการใช้ตัวของเราหรือทรัพย์สินของเราเพื่อแสวงหาความพอพระทัยจากพระองค์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย มีอยู่สองธุรกิจ ที่ผมอยากนำเสนอในวันนี้ เป็น สองธุรกิจ ที่น่าอิจฉา เป็นสองธุรกิจ ที่ ทั้งที่ความอิจฉาเป็นสิ่งต้องห้าม ในอิสลาม แต่สองธุรกิจนี้หรือนักธุรกิจสองคนนี้เป็นคนที่น่าอิจฉา หนึ่งก็คือคนรวย ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ทรัพย์สินของเขา แล้วเขาใช้มันไปใน ทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะใช้มันไป ตามที่สิทธิ์ที่มันควรจะเป็น ใช้จ่ายกับตัวเองใช้จ่ายกับครอบครัว แล้วก็ใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช้จ่ายไปในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัย เพราะคนเหล่านี้ คนรวยที่ใช้จ่ายทรัพย์สินของเขาเพื่อความพอพระทัยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่เขาจ่ายออกไป เขาได้รางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่จ่ายหนึ่งได้หนึ่ง แต่จ่ายหนึ่งคูณแล้ว10หรือคูณมากกว่านั้น บางทีเขาจ่ายออกไปให้กับคนคนหนึ่ง คนคนหนึ่ง อาจจะ เอาไปทำความดีอะไรอีกมากมาย เขาอาจจะได้ด้วยเราช่วยเขาไปนิดหนึ่งอาจจะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น ความดีที่เขาทำหลังจากนั้นเราก็ได้ หรือเขาใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์ผู้คนได้ประโยชน์ ประโยชน์ที่ผู้คนใช้ ผลบุญเขาก็ได้ เขาจะไม่เป็นนักธุรกิจได้ยังไง ในเมื่อเขาได้ผลบุญจากการกระทำของเขา แล้วคนอื่นก็เอาผลบุญมาให้เขาอีก เขาไม่ได้หาผลบุญคนเดียว แต่เขาให้คนอื่นหาผลบุญให้นะเขาเป็นนักธุรกิจที่ทำการค้าขายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นหนึ่งในคนที่น่าอิจฉา นะ อิจฉาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราอยากให้เขา เสียหายหรือไม่อยากให้เขาได้เนี่ยมันนั้นแต่ว่าอิจฉาในที่นี้หมายถึงเราอยากเป็นเหมือนเขาอยากได้ทรัพย์สินมาแล้วเขาใช้จ่ายไปเหมือนเขา เพื่อที่ผู้คนจะเอาผลบุญมาให้กับเราเหมือนที่เขาได้ อีกหนึ่งนักธุรกิจ ก็คือผู้รู้ เป็นธุรกิจ ทองคำเลยก็ว่าได้ เพราะว่าใครที่ได้ความรู้ไป เหมือนได้แจ็คพอต นะ ใครที่ได้ความรู้ไป เป็นเหมือนทายาทของท่านนบี ซึ่งวิธีที่จะเป็นธุรกิจเป็นนักธุรกิจคนนี้ก็ไม่ใช่ง่าย จะต้องใช้ความอดทน กว่าจะได้เป็นนักธุรกิจคนนี้ ทุกครั้งที่เขาสอนออกไป เขาได้ผลบุญ เขาทำเขาได้ผลบุญเขาสอนออกไปคนอื่นทำ คนอื่นได้ผลบุญในขณะเดียวกันผลบุญที่คนอื่นทำเขาก็ได้ด้วย เขาเป็นนักธุรกิจที่ค้าขายกับอัลลอฮ์เพราะเขาไม่ได้ทำผลบุญไม่ได้ทำความดีคนเดียวแต่ให้คนอื่นทำความดีให้เขาด้วย เขาสอนไปคนหนึ่ง เป็นไปไม่ได้ที่ชีวิตหนึ่งจะคนคนหนึ่งจะสอนแค่คนเดียว อาจจะสอนมากกว่าร้อยเป็นพัน อีกพันนั้นไปสอนอีกเท่าไหร่ไม่รู้ นักธุรกิจคนนี้ไม่รู้มีกี่คนที่ทำความดีให้กับเขา น่ะเป็นนักธุรกิจที่น่าอิจฉา ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ให้เราพยายามเป็นสองนักธุรกิจคนนี้ให้ได้ แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นได้ แต่ไม่ใช่หมายความว่าเราจะพลาดโอกาสเลย ในการทำธุรกิจไม่ใช่นักธุรกิจคนเดียวที่รวย จะมีอีกคนหนึ่งที่รวยด้วย ก็คือนักลงทุน ถ้าหากเราเป็นนักธุรกิจสองคนนี้ไม่ได้เหมือนสองคนนี้ไม่ได้ให้เราเป็นเหมือนนักลงทุน เราไม่มีทรัพย์สินในการ ทำธุรกิจนี้ก็ให้เราลงแรงแทน เราสละเวลาแทน เราอาจจะไม่ได้ความรู้ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย ก็ให้เราช่วยเหลือในการเผยแพร่ความรู้เหล่านั้นแทน เพราะบางครั้ง นักลงทุนก็อาจจะรวยกว่านักธุรกิจก็ได้ ฉะนั้นผู้ศรัทธาทั้งหลาย ถึงแม้ โอกาสในการเป็นผู้รู้ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่มีโอกาสหนึ่งที่เราพอจะทำได้ นั่นก็คือการ ทำธุรกิจในครอบครัวของเรา ลูกของเรา การสอนศาสนาพื้นฐาน ให้เป็นเราที่เป็นคนสอน ฟาติฮะห์ชีวิตหนึ่งจะอ่านสักกี่ครั้งกัน มหาศาล ฟาติฮะห์เราเป็นคนสอนลูกของเราได้ไหม นะให้เราเป็นนักธุรกิจ อาจจะทำธุรกิจกับผู้คนมากมายไม่ได้ แต่กับครอบครัวของเราเนี่ย ให้เราเป็นคนสอนเองลูก ให้เราเป็นคนสอนละหมาดเอง อ่านกุรอานให้เราเป็นคนสอนเอง พยายามทำสิ่งเหล่านั้นให้ได้ นะเพราะว่าการค้าขายของอัลลอฮ์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รางวัลของมันนั้นมหาศาล พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ความบารอกะห์ในดุนยา ให้เราไขว่คว้ามัน ในขณะเดียวกันให้เราพยายามไขว่คว้ายิ่งกว่าก็คือความบารอกะห์ในวันอาคิเราะห์ อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن